สวัสดีพี่น้องที่รัก พี่น้องเชื่อในความเป็นคนบาป ที่ยังคงเป็นลูกพระของเรา ว่าสามารถจะเอาตัวรอด มีชีวิตในโลกเหมือนได้อยู่ในสวรรค์กับพระบิดาเจ้าแล้วไหม เรามีพระพรของพระ เพียงพอที่จะช่วยให้เราพ้นความทุกข์ยากในชีวิตนี้ไปได้อย่างสบายสบายพี่น้อง แล้วเราจะได้ไม่ต้องไปห่วงกังวลอะไรทั้งนั้น ให้ตั้งหน้าตั้งตาไปรักคนอื่นเขาให้เต็มที่ ไปใช้ชีวิตของเรา เป็นดังเชื้อฟืนเพื่อหุงหาอาหารให้คนอื่นเขาได้ดื่มกินและอยู่รอดในการเดินทางกลับสวรรค์กัน ดังแม่ที่ยอมสละชีวิตของตัวทั้งหมด เพื่อให้ลูกที่อยู่ในท้องของตน ได้ค่อยๆเติบโตแข็งแรง และคลอดออกมา อย่างปลอดภัย และหลังจากนั้น ก็ทุ่มเท ใช้ชีวิต เลี้ยงดูเขาให้เติบใหญ่ มอบตัวเอง ดูแลเอาใจใส่ ลูกของเราจนวาระสุดท้าย ของตัวเอง และเราเชื่อว่าเราก็เพียงใช้ชีวิตอย่างมนุษย์ ที่อ่อนแอบกพร่องเพราะบาปกำเนิดของเรานี้ เรามีบาปในตัวเราอย่างมากมายเหลือล้นเหลือเกิน เรารู้ดี เรายอมรับความจริงในข้อนี้พี่น้อง แต่เราไม่ได้ไปดูถูกตัวเอง จนไม่กล้าจะไปคิดทำดีอะไรในชีวิตของเราทำไมน่ะเหรอพี่น้อง ก็เพราะพระได้ส่งพระบุตรมาเกิดเป็นมนุษย์ เหมือนอย่างเรา คือพระเยซูเจ้าไง ในองค์พระเยซูเจ้า พระบิดาเจ้าทรงพยายามจะชี้ให้เราเห็นความจริงสองประการ ประการแรก ทรงต้องการจะชี้ให้เราเห็นว่าการเป็นคนอย่างเรานี่แหละ สามารถจะทำตัวให้กลับคืนไปเป็นลูกพระได้อย่างเดิม เพราะฉะนั้นพระเยซูเจ้า จึงทรงมาสอน เราสารพัด ไม่จำเป็น จะต้อง คิดหาวิธี ไปหาพระ อย่าง ยุ่งยาก พิสดารอะไร อะไรเลย เพราะฉะนั้นพระเยซูเจ้าจึงทรงมาสอนเราสารพัดว่าเรามนุษย์ จะต้องทำอย่างไรดี เราต้องอย่าไปทำตัวเคร่งเครียดเหมือนอย่างเดิม ที่จะต้องทำอะไรให้มันดีตามตัวอักษรครบ 100% แล้วคิดว่าทำครบแล้ว ถึงจะได้พบพระบิดา ได้ไปสวรรค์ เพราะ พอเราคิดอย่างนั้นพี่น้อง มันเลยทำให้เรากลายเป็นคนที่เน้นจำนวน เพราะกลัวจะไม่ได้ไปสวรรค์ ผลสุดท้าย เราก็จะทำเอาจำนวนให้ตัวเองและคนอื่นทั้งพระ และชาวบ้านทั่วไปรับรู้ ว่าเราทำได้ ครบ โดยไม่สนใจคุณภาพจริงๆว่า เราจะต้องทำตามพระบัญญัติ เพื่อที่จะรักพระ และรักคนอื่นอย่างจริงใจ พระองค์บอกว่า เราต้องอย่าทำดีด้วยความคิดอย่างเดิมอย่างนั้น แต่ให้ทำดีด้วยใจที่อยากจะรักชีวิตตัว ที่พระรักเราแล้ว และทำดีเพราะเรามีใจรักคนอื่นอย่างจริงใจ เราหวังดีอยากจะช่วยให้ชีวิตคนอื่นเขาได้สามารถ มองเห็น หนทางที่จะเป็นคนดีมีน้ำใจด้วยตัวเขาเองสักวันหนึ่ง นั่นแหละ คือเพื่อความรอดของคนอื่นเขา พระเยซูเจ้ามาสอนวิธีการทำความดีอย่างนี้ นี่เป็นประการแรก ที่พระองค์ตั้งใจจะลงมาบอกกับพวกเราพี่น้อง ประการที่สองที่พระเยซูเจ้าตั้งใจจะลงมาบอกกับพวกเรา ก็คือ เพราะพระมองการทำความดีของเรา ที่ความตั้งใจที่จะรักชีวิตของเราที่พระให้มาและพระรักเราอย่างมากแล้ว ดังนั้น เราจึงควรจะต้องรักตัวเราเองเพราะเหตุนี้ให้มากๆเราอย่าไปคิดน้อยใจ ถ้าหากชีวิตที่ตกต่ำในโลกจะทำให้เรากลายเป็นคนที่ด้อยกว่าคนอื่นเขา ขอให้เราจงหนักแน่น ในตัวของเราเองไว้ ไปใช้ชีวิตมีความสุขในตัวเองเสีย อย่าได้ไปห่วงกังวล ถ้า ชีวิตเราจะต้องเจอเรื่องอะไร ขอให้เราตั้งอกตั้งใจทำดีกับคนอื่นเขาให้มากๆ แค่นี้พระก็ถือว่าสิ่งที่เรารู้ตัวว่าพระรักเรานั่นแหละ นั้น พระรักเรานั้น และเรา ก็ได้ไปพยายามจะไปรักคนอื่นเขาอย่างตั้งใจ อย่างตั้งใจจริงๆ เท่านั้น ก็ถือว่ามีค่ามากพอแล้วในสายตาพระ เราอย่าไปกังวล ว่าเราอาจจะทำได้ไม่ครบตามพระบัญญัติเป๊ะๆต้องดีไม่มีที่ติอะไรอย่างนั้นเลย ขอให้ไปเอาใจใส่ทำด้วยใจที่คิดอย่าง นั้น แต่แรกจะดีกว่า ทำผิดพลาดบ้าง ทำได้ไม่ครบไม่ต้องไปสนใจคิดว่าตัวเองทำไม่สมบูรณ์ หรือคนอื่นเขาจะมองว่าเรายังไม่ดีพอ อย่าไปสนใจความคิดตัวเองหรือของคนอื่นตรงนั้นเลย ให้สนใจแต่ความคิดของพระเถิด พระมองว่าเรา ดีพอแล้ว นี่แหละ พระเยซูเจ้าต้องการจะลงมาบอกเราสองประการอย่างนี้ พระเยซูเจ้า อยู่กับพระบิดาและพระจิต เป็นพระเป็นเจ้าหนึ่งเดียว ก็ด้วยการเป็นอย่างนี้ และพระเยซูเจ้ามาทำแบบอย่างให้เราดูว่า ถ้าเรามนุษย์ที่จะอยู่ในพระเป็นเจ้า ได้ ก็ ด้วย ทำตัวแบบนี้เท่านั้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นแบบอย่างของพระเยซูเจ้า และทำตามแค่นี้ โดยทำดีเท่าที่ทำได้ ไม่ต้องดีพร้อมอะไร ก็ขออย่าได้กังวลอีกเลย ชีวิตเราก็จะอยู่ในพระแล้ว เราจะมีพรของพระช่วยให้เราอยู่ในโลกที่ลำบากนี้ และพบความรอดแล้ว พยายามทำตัวให้ได้อย่างพระเยซูเจ้า และเชื่อในความเมตตาของพระ ทำผิดได้ แก้ตัวใหม่เสมอ ไม่ต้องไปสนใจแต่จะมองหาพระในการสวดมากมายที่ไหนเลย แค่ทำตัวให้ได้อย่างนี้ก็พอแล้ว เราจะเห็นพระบิดาในชีวิตโลกที่ลำบากของเราแล้วพี่น้อง พ่อจึงอยากจะถามตัวพ่อเองและตัวพี่น้องด้วย ว่าเราเชื่อในความเป็นคนบาป ที่ยังคงเป็นลูกพระของเราอย่างนี้ กันสักแค่ไหนเชียว แค่ทำตัวของเราให้ดีๆเท่าที่จะทำได้ เราก็รอดกันแล้วพี่น้อง เรารู้ตัวไหม ว่าเราก็เหมือนพวกสาวก ที่เอาแต่ถามพระเยซูเจ้าว่าทำอย่างไรจึงจะได้พบพระบิดา แล้วจะได้มีพรเพื่อจะอยู่รอดในโลกใบนี้ได้ เพราะเรามีความรู้สึกว่า ถ้าจะพบพระได้ จะต้องทำอะไรมากมายพิเศษอย่างนั้น ทั้งที่พวกสาวกเขาก็อยู่กับพระเยซูเจ้ามานาน พระองค์ก็พยายามบอกเขาสารพัดว่าให้ทำตัวอย่างพระองค์เท่าที่สามารถ แล้วพระบิดาก็จะเห็นความตั้งใจดีของเขาเอง อย่าไปทำตัวอย่างเดิมที่จะต้องเคร่งครัดตามจำนวนจนกลายเป็นคนอยากจะให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองดี อย่าไปอยากให้คนอื่น มองว่าตัวดี อย่าไปอยากให้พระมองว่าตัวเองดี จนไม่เป็นคนดีด้วยหัวใจ คิดแต่จะเอาดีตามจำนวนอย่างเดียว พระเยซูเจ้าบอกว่าอย่าทำอย่างนั้นพี่น้อง ให้ทำดีด้วยหัวใจ ผิดพลาดก็เริ่มต้นใหม่เสมอ เท่านี้แหละ แล้วพระเป็นเจ้าก็จะดูแลเราเอง แค่ทำตัวเป็นมนุษย์ปกติของเราไป ไม่ต้องไปหามองหาพระด้วยวิธีการพิเศษอะไรทั้งนั้น แต่พวกสาวกเห็นแบบอย่างของพระเยซูเจ้าในการเป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาแล้ว แต่เขาก็ยังไม่เข้าใจสิ่งที่พระองค์พยายามจะสื่อสารให้เขารู้ เขาจะเอาแต่ถาม ว่าจะพบพระบิดาแล้ว มีโอกาสรอดได้อย่างไรอยู่นั่นแหละ ว่าทำอย่างไร จึงจะ พบพระบิดา แล้วจะได้มีโอกาส รอดได้อย่างไรอยู่นั่นแหละ พระองค์ก็คงจะชักรำคาญพวกสาวกแล้วละมังพี่น้อง คงจะรำคาญพวกเราทุกคนด้วย ว่า สอนเท่าไรก็ไม่รู้จักจะเข้าใจเสียที ทำไมสอนยากสอนเย็นอย่างนี้กันนักก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นนะพี่น้องที่รัก ถ้าเราอยากจะพบพระ มีพระในชีวิตพ่อและชีวิตพี่น้อง มีพรของพระ ช่วยให้เราอยู่ในโลกที่ต้องลำบากสารพัดนี้เหมือนอยู่สวรรค์กันแล้วก็ พี่น้องและพ่อ ไม่ต้องไปทำอะไรพิเศษเลย แค่ทำตัวเป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาของเราทุกวัน พยายามอยากจะดีอย่างที่พระเยซูเจ้าสอน และเป็นแบบอย่าง และเชื่อไว้ใจในความเมตตาของพระว่าจะทรงเข้าใจในความพยายามของเราแล้ว เราจะผิดพลาดบกพร่องไปบ้างก็ไม่เป็นไร อย่าไปกังวลกับจำนวน แต่ให้เอาใจใส่กับคุณภาพของความดี ที่ทำด้วยหัวใจ ของเรามากกว่า แค่นั้นแหละ เราก็จะมีพรของพระ ดูแลเอาใจใส่ชีวิตในโลกของเรา ให้เหมือน เราอยู่กับพระในสวรรค์กันแล้ว เพราะฉะนั้นนะพี่น้องที่รัก พี่น้องก็ไปดำเนินชีวิตของพี่น้องตามปกติต่อไปพี่น้อง อย่าไปตื่นเต้นตกใจกับอะไรอะไรที่มันจะผ่านเข้ามาในชีวิตพี่น้อง ตราบใดที่เรายังทำตัวของเราอย่างที่บอกไปข้างต้นนี้แล้ว เราก็ทำตัวเหมือนพระเยซูเจ้ากันแล้ว พระบิดาก็จะอยู่กับเราแล้วอย่างแน่นอน แล้วพระองค์ก็จะทรงดูแลเราเอง เราไม่ต้องไปตื่นเต้นตกใจกับอะไรทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นกับเราแล้ว อะไรจะเกิดจะอยู่หรือจะตาย ใครเขาจะรักจะชัง เราจะได้ดีหรือตกยากอย่างไร พระก็จะอยู่ดูแลเราเอง ทำใจสบายสบายทำตัวสบายสบายใช้ชีวิตของเราปกติไปทุกวันเถิด เหมือนที่นักบุญดอมินิโกซาวิโอตอบคำถามว่า ถ้ารู้ตัวว่าจะต้องตายจะทำตัวอย่างไร ท่านตอบคำถามนั้นว่า ท่านก็จะทำอย่างที่ทำอยู่ในเวลานั้นตามปกติต่อไป ถ้ากำลังเล่นอยู่กับเพื่อน ท่าน ก็จะเล่นต่อไป ถ้าทำอะไรอย่างอื่น ท่านก็จะทำอย่างนั้นต่อไปตามปกติ ไม่ต้องไปห่วงกังวลอะไรทั้งสิ้น เพราะท่านได้ทำตัวในส่วนที่ต้องทำ ตามอย่างที่พระเยซูเจ้าสอนให้ทำเรียบร้อยแล้ว ทำเท่านั้น ชีวิตของท่านก็มีพระ อยู่ดูแลอย่างดีอยู่แล้ว ชีวิตนี้จะเป็นอย่างไรก็ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว เราก็เช่นกันนะพี่น้อง ขอให้มีความสุขสงบใจในการใช้ชีวิตของเราเถิด พระ อยู่กับเราทุกคนที่เอาแบบอย่างพระเยซูเจ้าในการดำเนินชีวิตของพวกเราแล้ว เราปลอดภัยแล้ว อย่าห่วงกังวลอะไรอีกเลย จงมีความสุขกันเถิด ถ้าหากเราเผลอเครียดเผลอกังวล แล้วไปทำตัวแย่ๆกันบ้าง ก็อย่าได้ไปคิดมากอะไรกันเลยนะพี่น้อง เป็นกันได้ทุกคน ไม่มีใครเป็นพระอิฐพระปูนไม่รู้ร้อน รู้หนาวกันหรอกพี่น้อง เราจะต้องดิ้นทุรนทุรายกันอย่างนี้ไปจนวันตายของเรานั่นแหละ มันถึงจะจบ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจยังไม่ตายกันนะ อะไรอะไรที่มันจะทำให้เราสะดุ้งสะเทือนหวั่นไหวอย่างนี้ ก็จะมีมารบกวนเราตลอดไปนั่นแหละ แต่อย่างที่บอก แค่เราย้อนกลับมาทำใจให้เชื่อไว้ใจในการทำตัวให้เหมือนพระเยซูเจ้า และไว้ใจในความเมตตาของพระองค์กันเท่านั้น เราก็จะมีพระหรรษทานช่วยให้เราอึดกันอยู่ได้ และจะค่อยๆสงบลงไปทีละน้อยเอง แล้วเดี๋ยวก็จะกลับมาตกใจกันใหม่ เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยนั่นแหละ ไม่เป็นไรพี่น้อง เรายังเป็นคนกันอยู่นะ ไม่ใช่เป็นเทวดา เพราะฉะนั้น อย่าไปคิดมาก ปล่อยตัวให้พระดูแลทีละน้อย ทีละน้อย เดี๋ยวก็เก่งเอง หรืออาจจะตายก่อนเก่งก็ได้ พ่อเองก็ต้องทำอย่างนี้ด้วยเหมือนกันพี่น้อง เราอะเพื่อนกันนะพี่น้องนะ โอเคไหม <laughs> พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ